ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมศรีที่ท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ ในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ในสมัยท่านเป็นพระนะครับ เป็นขรัวโตนะครับ ในสมัยนั้นครับ พระนี้ก็เรียกว่าพระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรดซุ้มนะครับ แล้วก็คนแกะแม่พิมพ์มาถวายท่านก็คือช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ เป็นผู้แกะแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยขรัวโตนะครับ หรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมศรีวรคังนะครับ ท่านสร้างไว้เป็นพระยุคต้นนะครับ เป็นพระยุคต้นสร้าง สองสามเก้าศูนย์ นะครับ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ พระนี้เป็นพระพิมพ์ที่สวยงามครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมในสมัยนั้นครับนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรดสวยครับ สวยมากนะครับ แล้วพระพิมพ์นี้เป็นพิเศษมากครับ คือได้มีเส้นผมผมเกศานะครับ ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธยันโตพรหมรังสีนะครับ ท่านได้นำผงเกศานะครับ คือเส้นผมของท่านนะครับ เอามาผสมอยู่ในพระพิมพ์นี้นะครับ คือพระนี้ประเมินราคาไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือเส้นผมเกศผมเกศาของท่านนะครับ คือเส้นผมนะครับ ผมเกศาของท่านนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ได้ท่านสร้างเสร็จนะครับ มีส่วนผสมของกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์ข้าวสุก แล้วธัญพืชนะครับ ผสมกับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณ แล้วของ แล้วก็มีส่วนผสมของผงศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับ แล้วก็คลุกด้วยรักน้ำ คือคลุกด้วยผงกระแจะจันนะครับ นะครับ นะครับ ผงกระแจะจันนะครับ นะครับ ลงนะครับ สวยงามครับ คลุกด้วยผงกระแจะจัน ทาด้วยรักน้ำเกลี้ยงนะครับ สวย สวยงามมากครับ นะครับ แล้วก็โรยด้วยเส้นผม เส้นผมของท่านเจ้าประคุณนะครับ คือผงเกศานะครับ นะครับ สวยงามครับ นะครับ ต้อง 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 ต้องระวังมากนะครับ คือพระนี้เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนเกิดใหม่เรียนรู้ได้รู้นะครับ ว่าพระนี้เป็นพระของของท่านเจ้าประคุณได้ปลุกเสกไว้แล้วก็มีเส้นผมเกศานะครับ เส้นนะครับ เส้นผมเกศาของท่านนะครับ นะครับ สวยงามครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ พิมพ์นี้ตรงกับพิมพ์ของเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ คือเจ้าคุณเที่ยงนะครับ นะครับ เป็นภาพพิมพ์ทรงตรงเนี่ยเหมือนกันเลยครับนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลยครับนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรดซุ้มนะครับ เป็นของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ ปลุกเสกในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ นะครับสวยงามไหมครับนี่ครับเป็นพระสุริคังแท้ๆเป็นพระพิมพ์พิมพ์เป็นพระองค์นี้ประเมินราคาไม่ได้นะครับเพราะว่ามีมี เส้นผมเกศาของท่านด้วยนะครับนะครับทำไมเรารู้เพราะเราตรวจยานได้นะครับ นะครับเพราะเรา มีครูนะครับ สวยงามมากครับดูครับต้องระวังมากครับดูครับ สร้างสองสามเก้าศูนย์นะครับต้องประคองนะครับ นะครับ คือต้องการอยากเอาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นะครับสวยงามครับดูครับเนื้อ เนื้อพระที่สวยงามมากครับเหมือนจะออกหยาบๆหน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลงขยายให้ดูนะครับ ต้องการให้ เอฟ ซี ได้เป็นนะครับได้รู้นะครับว่า พระนี้เอาไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับคือหนึ่งเดียวนะครับคือ คือต้องการให้ทุกอย่างมีที่ มี ทุกคนจะได้รู้นะครับ ครับดูนะครับ ให้ท่านเรียนรู้ศึกษานะครับ ไม่ต้องคิดอยากจะได้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เรากำลังเป็นบ้านหอศิลป์แล้วก็ต่อไปพิพิธภัณฑ์ ของนี้เอาเข้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนเกิดใหม่รู้ในศึกษาแล้วก็ให้คนต่างประเทศให้คนในประเทศเราเข้ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวมาเรียนรู้นะครับ เราจุดประสงค์เราสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อต้องการให้ กระจายรายได้ให้คนหมู่มากในเขตท้องถิ่นนะครับแล้วก็ท้องถิ่นเราก็จะได้มีเก็บภาษีเก็บรายได้ทางป้ายโฆษณานะครับ แล้วก็ประเทศเราก็จะได้ค่าเครื่องบินได้เก็บค่าเครื่องบิน แล้วก็ได้ค่าโรงแรมนะครับค่าโรงแรมที่ประกอบการอาหารการกินนะครับคนต่างประเทศเข้ามาชมนะครับแล้วก็กระจายรายได้นะครับ ท้องถิ่นนะครับ แล้วตัวเราก็ได้มีคือได้กันทุกคนนะครับประเทศก็ได้ภาษีประเทศ ครับโรงแรมได้ทั้งหมดครับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจะได้หมดจุดประสงค์เราเราสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะครับ เราไปคือเป็นส่วนเรียนรู้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ เผยแผ่พุทธศาสนาไปในตัวนะครับอย่างพระแบบนี้เป็นพระ พิมพ์อู่ทองเจ็ดจรซุ้มพระ พระเชียงแสนพระสุพิมพ์สุโขทัยพระแก้วมรกตพระอะไรเราเข้ามาเรามาเที่ยวเราจะเห็นนะครับแล้วก็เหมือนเผยแผ่พุทธศาสนาไปในตัวนะครับนะครับจุดประสงค์เราครับนะครับ เราทำเพื่อจุดประสงค์เพื่อการท่องเที่ยวนะครับให้คนมาเที่ยวมาชมนะครับเราทำด้วยศรัทธานะครับทำด้วยศรัทธานะครับ นะครับดูครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับ บาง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 อันก็หลุดนะครับนะครับเพราะแรกๆเราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับเพื่อแยกมาตรวจสอบนะครับนะครับมาตรวจสอบนะครับเพราะเขารวมๆมันอยู่นะครับ นะครับเขารวมๆนะครับรวมๆแล้วก็มาแยกออกมาถึงว่าโอ้พระองค์นี้นี่เรามาจับตรวจสอบด้วย ญาณพุทธคุณร้อยแปดนะครับถึงรู้ว่าพระนี้เป็นพระสร้างในสองสามเก้าศูนย์นะครับ โดยท่านเป็นหัวโตนะครับเป็นยังไม่เป็นเจ้าวัดวัดระฆังเลยครับสมัยนั้นครับ แล้วก็ อันนี้คือเป็นเส้น เส้นผม ของท่านนะครับคือ นะครับ งอกได้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ สวยงามครับ พิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ทรงเดียวกับ ที่ของเจ้าวัดวัดระฆังที่ท่านเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับนะครับเล็กพิมพ์ พระพิมพ์ พระประธานอู่ทองเจ็ดจรดซุ้มนะครับดูครับ พระจะหยาบๆนะครับยุคต้นนะครับนะครับจะมี เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเรามีผง มีผงผงดำผงอะไรเยอะไปหมดนะครับแล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับส่วนผสมนะครับแล้วก็ มีเหล็กไหลผงไผ่ดำครับดำๆไหมครับ นี่ครับนี่ครับ มีสีเหลืองนะครับ เป็นธรรมชาติครับนี่คือพระผงพุทธคุณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณของท่านเนื้อข้าวสุกเนื้อ ธัญพืชนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คลุกด้วยกระแจะจันนะครับ ผงกระแจะจันนะครับ เพื่อให้ ท่านนี้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงกระพันนะครับ มีความสิริมงคลนะครับ เราไม่ใช่มีครับมีแค่องค์สององค์นะครับคือเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อพิสูจน์เรียนรู้นะครับ พิพิธภัณฑ์นี้เราเกิดทางสร้างขึ้นมาด้วยศรัทธานะครับเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่ให้ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระผู้ยันโตพงศรีคังเผยแผ่ให้หลายๆอีกอย่างนะครับ ตอนนี้บ้านหอศิลป์ก็เปิดให้เข้าชมได้นะครับตอนนี้ในตัวบ้านก็เสร็จไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือด้านนอกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จก็หาทุนไปเรื่อยครับ ตัวบ้านหอศิลป์นะครับก็เข้าชมได้เลยครับครับค่าเข้าสองร้อยบาทนะครับ นะครับเข้ามา สองร้อยบาทนะครับ อยู่ที่นี่มีที่พักนะครับมี มีสถานที่นะครับมีโรงแรมนะครับมีรีสอร์ทนะครับ ก็มีสนามกอล์ฟติดเขาติดเขาเลยครับนะครับสวยงามนะครับ นะครับเป็น hillside สวยมากครับนะครับอยู่ด้านหลัง ด้านหลังด้านอยู่ด้านหลังครับห่างจากพิพิธภัณฑ์ไปไม่ไม่ไกลครับแล้วก็ด้านในก็มีน้ำตกอีกสิบเจ็ดที่นะครับ สถานที่ตรงนี้ที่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 สร้างนี่ครับก็อยู่ใกล้น้ำตกสิบเจ็ดที่นะครับห่างจาก ห่างจากพิพิธภัณฑ์ก็อยู่หกกิโลเองนะครับไม่ไกลนะครับติดอุทยานติดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้านปราจีนนะครับ มามามาเที่ยวชมที่นี่ก็แวะได้เที่ยวหลายๆอย่างครับ แล้วก็มีที่พักนะครับ อยู่ใกล้ที่พักนะครับมีรีสอร์ทเราติดต่อให้ได้ครับ สวยงามครับ ถ้าต้องการมาเที่ยวที่นี่ก็คือ อ่ามาจากกรุงเทพผ่านกรุงเทพร้อยกว่าโลครับ นะครับห่างจากตัวจังหวัดปราจีนก็ยี่สิบโลนะครับ นะครับห่างตัวอำเภอก็สิบไม่ถึงสิบโลนะครับ นะครับ ก็ อยู่ใกล้ๆที่แหล่งท่องเที่ยวเลยครับเขตนี้ครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับแล้วเนื้อจะเป็นเนื้อลักษณะอย่างนี้ครับพระสุรคังครับท่านดูไว้สิครับเนื้อสุรคังจะเป็นเนื้อลักษณะหนุบนุ่มนะหนุบนุ่มด้วยข้าวสุกธัญพืชอย่างนี้ครับ นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับดูไว้นะครับ แล้วพระนี่ตรงพิมพ์ตรงพิมพ์กับเจ้าคุณเที่ยงนะครับตรงกันเลยครับ สวยงามครับ นะครับ ตรงพิมพ์ของเจ้าเที่ยงที่ท่านสะสมไว้เข้าพิพิธภัณฑ์ของท่านนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับเป็นพิมพ์พระทานอู่ทองเจ็ดจรดหลวงสิทธิการโยธารักษ์เป็นผู้แกะไปพิมพ์ถวายให้กับขรัวโตนะครับตอนท่านยังไม่เป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ นะครับสร้างสองสามเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็มี เส้นผมเส้นพระเกศเกศเพศเกศาของท่านนะครับ สวยงามไหมครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะลองขยายให้ดูนะครับขออนุญาตผูกครับ ครับเราจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ครับดูเนื้อครับเนื้อจะหนุบนุ่มนะครับเนื้อนี่ครับพระที่เนื้อโบราณเนื้อสมัยก่อนนะครับเนื้อพระยุคต้นครับสองสามเก้าศูนย์เนื้อเกสรเนื้อเกสรเนื้อ เนื้อธัญพืชนะครับนี่ครับดูครับมีส่วนผสมหลายอย่างครับดูครับ หลายอย่างเราดูด้วยตาครับดูด้วยตาครับดูด้วยตาครับดูครับเราก็จะเห็นเนี่ยธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติครับดูครับนี่ครับ ให้ดูครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเศษนะครับเป็นพวก ที่พวกตะไบอะไรออกมาครับพวกนี้ครับเป็นดำๆพวกนี้ครับมีผงเรียกผงพุทธคุณนะครับนะครับสีสวยๆพวกนี้ครับ นะครับ เราก็จะลงขยายให้ดูนะครับนี่ครับ สวยงามครับดูครับ สวยงามครับดู ตอนนี้มีศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณแรงมากนะครับ นะครับดูครับนี่คือจะเม็ดหยาบๆอย่างนี้ครับพระยุคต้นครับดูไว้ครับมีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเป็นอย่างนี้ครับแล้วขึ้นด้วยแล้วก็มีแคลไซต์นะครับนี่ก็คือลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือพระยุคต้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วเนื้อจะหนุกนุ่มอย่างนี้ครับเพราะ มาผสมผสมของกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์และข้าวสุกนะครับแล้วก็ปูนภูเขานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับแล้วคลุกด้วยหนักคลุกด้วยแป้งกระแจะกระแจะจันนะครับนะครับ นะครับสวยงามครับดู ไม่ขึ้นด้วยแคลไซต์ดู ไม่กดไม่ทรายผมพุทธคุณเต็มไปหมดครับ นี่ของศักดิ์สิทธิ์ท่านเท่านั้นเลยครับนี่ครับ นะครับดูครับ เนี่ยรู้ไว้ครับนี่ครับนี่เราจะไม่ขยายเต็มนะครับ เรา เราดูภาพรวมครับพาดูภาพรวมนะครับ นี่ภาพรวมนะครับ ภาพรวมนะครับดูครับเนื้อสวยครับนี่เนื้อจริงครับดูเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับดำๆนะครับ เสร็จเหล็กไหลผงเหล็กผงดำนะครับดูครับ ดู เนี่ยเสร็จเพราะพระยุคนี้จะมีเหล็กไหลผงไฟดำแล้วแล้วก็ผงถ่านนะครับ แล้วก็มีพวก ผงอัญมณีนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ สวยงามครับ พระนิวัตวัดระฆังนะครับไม่ใช่วังหน้านะครับวัดระฆังนะครับ เราต้องแยกแยะเรานะพระวัดระฆังกับพระวังหน้าไม่เหมือนกันนะครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ดูเนื้อจะใสสวยครับดูครับท่านดูเนื้อครับเนี่ยดูเนื้อพระนะครับ เนี่ยเนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับท่านดูไว้เถอะครับ เนื้อแบบนี้ครับเนื้อกล้วยเนื้อส่วนผสมของกล้วยข้าวสุกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับธัญพืชครับจะใสๆอย่างนี้ครับแล้วจะมีแคลไซต์ขึ้นมาธรรมชาตินะครับเพราะนี่ คือเขาใช้ปูนภูเขานะครับตำโขกหยาบนะครับไม่ละเอียดนะครับสมัยก่อนนะครับ เนี่ยธรรมชาติครับ เนี่ยธรรมชาติครับ ลงเผยแผ่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ท่านยังไม่เคยเห็นของพวกนี้ครับนะครับจะได้เข้าใจครับพอท่านดูองค์ครูท่านเปิดดูบ่อยๆครับ ท่านจะได้เห็นเข้าใจแล้วท่านก็ไปเทียบเคียงดูครับนะครับ มันไม่เหมือนดูในหนังสือนะครับภาพขาวดำสมัยก่อนนะครับดูภาพขาวดำดูดูแต่ภาพดูแต่พิมพ์อย่างเดียวครับแต่พอเอาไปเทียบเขาไม่ใช่ครับนี่ครับเห็นไหมครับจะขึ้นแคลไซต์ครับนี่คือเหล็กไหลผงไพดำนะครับ คือเหล็กไหลผงไพดำขึ้นแคลไซต์ครับนะครับเลื่อมๆครับอาจจะเลื่อมเลื่อมเงาเงาครับไหมครับ นะครับ วันนี้ผงป่นนะครับเขาตำนะครับนะครับ นะครับขึ้นแคลไซต์งอกนะครับ มีทั้งเศษเศษไม้นะครับผงถ่านด้วยนะครับผงถ่านก็มีนะครับ นี่ผงถ่านนะครับอันนี้ผงถ่านนะครับ ผงถ่านก็มีนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เศษผงถ่านนะครับนี่พวก พวกมวลสารนะครับพวกนี้พวกนี้จะเป็นจากโคลนก้อนพวกเป็นพวกน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับพวกนี้ครับ โอ้นี่ครับ มีลมมังล่างนะครับนี่ผงเกศานะครับเส้นผมเกศานะครับดูครับ เกศาท่านจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับดูครับดูครับสวยงามครับโอ้พูดแล้วขนลุกสาธุสาธุลูกขอขมาโทษปู่นะขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวแล้วก็ สร้างฝันให้สำเร็จเพื่อเผยแผ่ศาสนาให้ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเร็วๆนะครับดูครับ นี่คือเกศาท่านนะครับดูไว้นะครับสีขาวนะครับสวยไหมครับดูครับเหมือนเหมือนเส้นเอ็นเลยครับเหมือนเอ็นเลยครับแล้วงอกได้นะครับดูครับ ดูครับเหมือนเส้นเอ็นเลยนะครับ เหมือนเอ็นเลยนะครับดูครับเหมือนเอ็นนะครับ นะครับนี่เส้นเล็กมากครับเล็กมากนะครับแต่เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ scope นะครับนะครับ นะครับนี่คือผมเกสโอ้โหแคลไซต์งอกทับหมดแล้วครับ ดูแคลไซต์งอกทับหมดแล้วครับ ดูครับโอ้มีทั้งเหล็กไหลด้วยครับดูครับ เหล็กไหลครับดูครับเหล็กไหลครับ ดูครับนี่คือนี่คือผมเกศาท่านนะครับดูครับ ว่าบุญบุญของเราครับที่ได้ครอบครองนะครับส่วนมากเราจะได้แต่ของดีๆครอบครองดีๆนะครับเหมือนท่านรู้ว่าจัดสรรให้เราจะเข้าเป็นที่เผยแผ่พุทธศาสนาเผยแผ่ท่านนะครับ ในจุดประสงค์นะครับเราเราจะมีของดีๆของท่านนั้นเลยครับ นี่ครับสวยงามครับดูครับ ดูสวยงามครับดูครับ คือครับบางคนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับเดี๋ยวอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอให้ผมสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เสร็จเร็วๆนะครับจะได้เข้ามาเที่ยวมาชม พระนี้ต้องอยู่ในตู้กระจกหนาๆครับให้ท่านดูกันครับชมครับ ครับดูครับดูไว้ครับ นี่ครับพอเขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็อยู่ในตู้กระจกเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่คือนี่คือ เส้นเกศาท่านนะครับดูครับนี่ครับ มีรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับนะครับ เส้นแบนเส้นไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับผุดออกมาครับดู ดูแคลไซต์งอกทับหมดแล้วครับดูครับท่านดูแล้วครับนี่แคลไซต์งอกทับหมดแล้วครับดูครับนี่แคลไซต์นั่นเลยครับเห็นไหมครับ แคลไซต์หมดแล้วครับทับหมดแล้วครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือแคลไซต์ครับ นะครับ นี่ครับทะลุมาข้างล่างนะครับ เราก็ต้องพยายามให้ท่านดูครับดูครับ ดูเส้นผมเกศาก็เป็นแคลไซต์ข้างในไปหมดแล้วครับดูครับ ดูครับ ดูปลายสุดท้ายเป็นไงครับไล่ไปดูปลายสุดท้ายครับ ดูเส้นเส้นสุดท้ายเป็นไงครับ ไล่ดูครับ ดูปลายสุดท้ายเป็นไงครับ โอ้ดูครับปลายสุดท้ายครับ เป็นอย่างนี้หมดแล้วครับดูครับดูครับคือเป็นพวกแคลไซต์เกาะไปหมดแล้วครับดูครับ แคลไซต์เกาะไปหมดแล้วครับนะครับ นี่ครับปลายสุดท้ายครับ เนี่ยแคลไซต์เกาะหมดแล้วครับ นี่คือเพชรเส้นผมเกศานะครับสวยงามไหมครับ คือน้อยคนที่จะได้เห็นนะครับของดีๆอย่างนี้ครับ สาธุด้วยกันนะครับนี่ครับนี่คือ ท่านเอาใส่ไว้นะครับนี่ครับสั้นๆไม่ยาวนะครับเส้นหนึ่งก็ ความยาวก็ไม่ถึง กี่มิลนะครับเนี่ย ประมาณกี่มิลนะครับ ก็ ความยาวของเส้นนี้ก็คืออยู่ประมาณ นะครับเป็นไม้บรรทัดอยู่ไหนครับ ไม้บรรทัด เซนครึ่งครับความยาวเซนครึ่งเซนหนึ่งครับความยาว ใช่ไหมครับ เซนเดียวครับ หนึ่งเซนนะครับ ความยาวหนึ่งเซนหนึ่งเซน หนึ่งเซนนิดๆเองครับหนึ่งเซนนะครับ ความยาวนะครับหนึ่งเซนนะครับไม่ใช่ยาวนะครับ นะครับ นี่ครับ ดูง่ายครับเนี่ยดู ดูนะครับ นี่ครับ ไม้บรรทัดวัดเลยครับ นี่ครับ ไม้บรรทัดวัดเลยครับ นี่เราวัดจากข้างเลยครับนี่ครับหนึ่งเซนครับหนึ่งเซนไม้บรรทัดครับ คือความยาวของของเส้นผมครับหนึ่งเซนก็คือ ก็คือปกติพระพระสงฆ์ครับท่านก็เส้นผมท่านจะไม่ยาวประมาณแค่เซนหนึ่งครับเซนหน่อยๆถึงไม่ถึงเซนด้วยครับเส้นนะครับ นะครับ เพราะเราใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วครับ วัดตั้งแต่โคนมาถึงปลายครับเซนหนึ่งนะครับ เซนหนึ่งก็คือพระสงฆ์ท่านก็จะเอาไว้ผมก็จะไม่ยาวเกศาไม่ยาวนะครับ พอท่านพอท่านถึงได้เวลาท่านก็โกนโกนเกศามาท่านก็ นะครับท่านก็มารวมก็ถึงบุญวาสนาครับที่ได้ครอบครองนะครับพระสมุทรคลังที่มีเส้นผมเกศาท่านครับ เราตรวจได้ญาณพุทธคุณถามแล้วครับว่าเส้นผมนี้เป็นเส้นผมของ เป็นพระ รูปใดเอ่ยเราก็ ถามก็คือทยานถามว่าเป็นพระของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระยันโตพงศรีเป็นผู้ สมัยท่านเป็นหัวโตนะครับท่าน ปรง เสร็จแล้วท่านก็เอามาเป็นส่วนผสมนะครับนี่ครับดูครับท่านดูไว้ครับ เกศาท่านขาวบริสุทธิ์มากครับนะครับดูครับขาวนะครับนี่ครับดูครับ สวยมากครับดูครับนี่คือเส้นเกศานะครับ คือประเมินราคาไม่ได้ครับนะครับประเมินราคาไม่ได้เรามีแค่สององค์นะครับ ไม่ใช่มีครับมีแค่สององค์ครับมีแค่สององค์นะครับไม่ใช่มีเยอะนะครับมีแค่สององค์นะครับ องค์หนึ่งก็เกศาเดือน้อยนะครับหลุดไปหมดนะครับแต่องค์นี้ยังเดิมยังสภาพดี เพราะเขารวมรวมกันมาสมัยก่อนนะอยู่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเส้นอะไรนะครับสมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้เรายังเด็กความคิดยังเด็กนะครับนะครับ พอโตมาเราก็พอมีกล้องมีอะไรเราพอเราตรวจสอบด้วยพุทธคุณหลักธรรมชาติได้นะครับพอพ่อให้พอพ่อเสียไปพ่อให้วิชาร้อยแปดพอพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอียวัดบันดาลท่านได้เป็นลูกศิษย์เอกนะครับศิษย์เอกท่านมีสี่คนนะครับหลวงปู่เอียวัดบันดาล แต่พ่อได้เป็นคนเดียวที่ได้คาถาร้อยแปดหลวงปู่เอียนะครับ นะครับคอยรักษาคนคน คนที่ว่าเจอคุณไสยเจอ ทุกอย่างครับร้อยแปดท่านรักษาได้หมดนะครับแต่ต่อมาท่านอายุแปดสิบกว่าครับแปดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบกว่าปีนะครับท่านก็สิ้นครับพ่อครับแล้วก็ผม เป็นลูกคนที่หกก็ได้รับมรดกทั้งหมดนะครับ รับมรดกของท่านแล้วก็รับ วิชาคมของท่านนะครับ ร้อยแปดก็เลยลองมาทำดูก็เลยตรวจญาณได้จริงๆพอพ่อบอกว่ามีผมคนเดียวที่ทำได้ ก็ได้จริงๆทำได้จริงๆครับ ก็ได้เสร็จมาก็ก็ลองมาตรวจญาณพระดูก็ ก็ได้จริงๆครับก็ทำได้จริงๆก็รู้จริงๆนะครับ พอสมัยเด็กๆก็นั่งดูพ่อทำครับคน มารักษาเหมือนบ้านเหมือนมีคลินิกนะครับ พอสี่สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นตอนเช้ามาเต็มไปหมดครับสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลครับก็ต้องมาให้พ่อรักษาค่าขายยี่สิบสี่บาทนะครับ คนป่วยเป็นไข้เป็นไข้อะไรทุกอย่างครับทุกอย่างร้อยแปดนะครับ รักษาด้วยน้ำมนต์นะครับสมัยก่อน นะครับคนสติฟั่นเฟืองก็เอาล่ามโซ่รักษาด้วยน้ำมนต์ คนคลอดลูกไม่ออกก็ใช้น้ำมนต์ผีเข้าผีออกก็ใช้น้ำมนต์ สมัยก่อนด้วยยานรักษา คนของหายอะไรทุกอย่างก็ดู ดูด้วยยานค่ายี่สิบสี่นะครับ นะครับ เรียกร้องไม่ได้นะครับให้มากก็ไม่ได้ ค่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาทก็ไม่ได้ครับให้มากไม่ได้ นะครับเพราะสมัยก่อนเขาถือมากครับ แล้วศักดิ์สิทธิ์มากพ่อครับมี ท่านอยู่คงกระพันมากครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก นะครับ เสียดายผม ความคิดผมมันคนรุ่นใหม่สมัยนั้นครับ ถ้าคิดแบบรุ่นเก่าๆหน่อยผมคงได้ของดีๆจากท่านนะครับ แต่ยังดีท่านยังทิ้งคาถาร้อยแปดให้นะครับ ก็ยังมีบุญวาสนาได้รับของท่าน สมัยก่อนขึ้นเขากับท่านไปหา หายาร้อยยาครับคนไหนเป็นเป็นโรคเป็นอะไรให้พ่อรักษาพ่อต้องไปเองครับไปกับผมครับขับรถไปกัน ไปในป่านะครับสมัยก่อนผมมีรถตั้งแต่อายุเด็กๆ บางทีก็เดินกันไปนะครับเดินกันไกลครับ ไปตัดไม้ไปตัด เอา รักษาโรคนะครับก็ใช้ยาหม้อพ่อครับ มีหลายอย่างครับ ใครเป็นอะไรก็ต้องไปหา มารักษาก็ไม่ตังนะครับเขาก็ไม่ได้ให้นะครับเพราะไม่มีเงินเพราะคนป่วยเขาจะเงินที่ไหนเขาป่วยแล้วเขาไม่มีเงินนะครับก็ต้องรักษาฟรีนะครับ จนหายครับหายเสร็จบางคนก็ บางคนก็กลับมามาปรงคายนะครับยี่สิบสี่บาทแค่นั้นนะครับ แต่เราไปหายาในป่านะครับโหกว่าจะได้ยามาครบ เอามาให้หม้อหนึ่งกี่หม้อคนเป็นอะไรแล้วกี่หลายหลายคนนะครับ นึกภาพเลยครับพ่อเป็นคนที่แบบว่าต้องท่านท่านบอกวิชาของท่านเนี่ยเขาต้องรักษาคนอย่างเดียวช่วยเหลือคนอย่างเดียว ห้ามไปแกล้งคนห้ามไปอะไรสิ่งไม่ดี คือ วิชาของท่านคือรักษาคนอย่างเดียว ห้ามไปทุกอย่างห้ามแกล้งคนรักษาอย่างเดียว ทำสิ่งไม่ดีไม่ได้ครับ ทำให้ ครอบครัวคนไหนเลิกกันก็ต้องให้กลับคืนมาแต่ไปทำให้เขาเลิกกันไม่ได้นะครับ เก่งมากพ่อนี่ทุกอย่างคนนับถือมาก บางครั้งคนมารักมารักษาไม่มีเงินมาแล้วครับต้องหุงข้าวให้กินนะครับจนหายครับ จนพี่สาว พี่สาว ไม่ไหวครับเราไปทำนาทำสวนเนี่ย พ่อกำลังจะทำนาทำสวนเนี่ยคนเรียกไปแล้ว พ่อพอพี่สาวเขาก็โกรธดีครับ พ่อกำลังจะทำนาทำสวนก็ขาดคนไปคนหนึ่งครับ มาก็ไม่ได้อะไรนะครับต้องหุงข้าวให้กินอีก <laughs> สมัยก่อนนะความคิดเด็กๆอะนะ แต่พอคิดได้ตอนนี้โอ้เราได้ทำบุญเยอะ สุดท้ายแล้วพ่อถึงมา ถวายที่ดินสร้างโรงพยาบาลสร้างอนามัยนะครับสร้างประปา สร้างถวายที่ดิน นะครับเพราะว่าท่านไม่ไหว นะครับ เสียดายผมไม่ไม่ไม่ นั่งดูคนเต็มไปหมดคนก็มานั่งคุยกันตรงนู้นนี่แล้วก็ฟังอย่างเดียว อย่างว่าแหละสมัยนั้น เราศรีวิไลครับเพราะชอบคนสมัยนั้นชอบเข้ากรุงเทพศรีวิไลนะครับ ที่ไหนได้ทุกวันนี้หวนกลับ ของเก่า คิดไม่ทันแล้วพ่อเสียไปแล้วรู้ไหม ยังดียังได้วิชาร้อยแปดไว้ นี่ครับนี่ครับนี่คือสวยไหมครับ นี่คือความสวยของพระสมเด็จคลังนี่ครับ หลวงปู่หลวงปู่เอียวัดบรรดาก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับ นะครับ ดูภาพสิครับวิชาคมดีมากครับ นี่คือเหล็กไหลผงไผ่ดำครับเห็นไหมครับ นี่คือสวยมากครับพระสมัยก่อนนะเขาจะฝังเหล็กไหลกลมๆนะครับเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดเหมือนเม็ดกระสุนนะครับ นะครับเหมือนเม็ดกระสุนนะครับเหมือนลูกเหมือนลูกปัดนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับมันคือในเหล็กไหลผงไผ่ดำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือเป็น บางท่านก็บอกว่าเป็น อ่า แร่นวโลหะทั้งเนื้อเก้านะครับบางท่านก็พูดนะครับที่ท่านพูดกันนะครับคือเนื้อนวโลหะเนื้อเก้านะครับคือจะมี มีส่วนผสมเก้าอย่าง คือมีพุทธคุณเหมือนเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับเหมือนกันนะครับ คือเป็นเนื้อนวะเก้าอย่างนะครับ เก้าอย่างก็จะมีพวก มีอะไรเขาบอกว่ามีเงินมีตะกัวมีชินมีเจ้าน้ำเงิน แล้วก็ มีทองมีทองแดงเลย มีทองแดงมี ปลอดมีทั้งหมดเก้าอย่างครับนะครับ นะครับเนื้อเก้าเหมือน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 ส่วนผสมของพระกิ่งโปเล่นนะครับนะครับ แล้วก็เขา จะใช้วิธีการปลูกเสกเหมือนของ อ่าพระสมเด็จนพรัตน์ นะครับ ที่ อยุธยานะครับนะครับวิธีเดียวแล้วก็ออกมาเป็นแล้วก็ได้ผสมผสมคือสำเร็จคือออกทั้งหมดออกดำ ดำเหมือนนั่นเหล็กไหลครับดูดแม่เหล็กได้เหมือนกันครับ ดูดแม่เหล็กอ่อนๆเหมือนกันครับ นะครับบางคนก็เรียกว่าเหล็กไหลบางคนก็เรียกว่าเนื้อนวะโลหะเก้าครับเนื้อเนื้อนวะเก้านะครับ นะครับเก้าอย่าง สูตรเดียวกันครับ ของอาจารย์นพของสมเด็จนพรัตน์ คือท่านเจ้าคุณท่านก็ได้ นำมา ปลุกเสกทำส่วนผสมนะครับเนื้อนวะโลหะทั้งเก้านะครับ สวยงามครับ นี่ครับ ดูครับสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ กระจายกระจายอย่างนี้จะเป็นพวก ผงถ่านนะครับ ผงถ่าน นะครับกระจายกระจายอย่างนี้ผงถ่าน อันนี้เรียกผงถ่านครับ ทางนี้เรียกเหล็กไหลนะครับ หาไม่เจอแล้วครับเออเจอแล้วครับนี่เหล็กไหลครับ นี่เหล็กไหลถ้าเหล็กไหลเป็นลักษณะนี้นะครับ เหล็กไหลหรือเหนือดวะทางเหนือดวะโลหะเก้าเหนือเก้าเรียกเหนือเก้า ครับ นะครับ พุทธคุณแรงครับทุกอย่างอยู่คงกระพันชาตรี นะครับ เขาเรียกว่าอยู่ยงกระพันชาตรี มหาอุดนะครับทั้งเก้าหมดเลยครับแล้วก็ จะเดินด้วย ปุโภคทรัพย์นะครับ มีโชคมีลาภนะครับ นี่ครับ ครับถ้ามีเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังถ้ามีแบบนี้นะครับ ลองศึกษาดีๆครับจะเข้าใจครับ นี่ครับ คราบเก่าครับนี่ครับคราบเก่า นี่ครับคราบเก่าที่ว่าเขาเสื่อมสภาพครับเนี่ย ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ